สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับภาษาจีนสนุกกว่าที่คิด Season สอง และใน part นี้เราจะมาเรียนรู้ตัวเลขต่อจาก part ที่ หนึ่ง นะคะ และความยากนั้นจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เพราะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เลขหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียว ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ศูนย์ หลิง สิบ 十 ร้อย 百 พัน 千 หมื่น 万 แสน 十万 ล้าน 百万 สิบล้าน 千万 ร้อยล้าน 亿 พันล้าน 十亿 หมื่นล้าน 百亿 แสนล้าน 千亿 ล้านล้าน เจ้า สิบล้านล้าน 十兆 ร้อยล้านล้าน 百兆 พันล้านล้าน 千兆 จบกันไปแล้วนะคะกับล้านล้านล้าน เพื่อนๆว่า part ที่สองนี้เรื่องตัวเลขยากกว่า part ที่หนึ่งไหม เพื่อนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามในเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของ Flash Community ด้วยนะคะ และใน อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ